มาครับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเครื่องเลเซอร์ขนขานะครับ ไอ พี แอล นะครับ อันนี้ซื้อมาในราคาถ้าจะไม่ผิดน่าจะหกร้อยกว่าบาทนะครับ ในแกะกล่องมาก็จะเป็นแบบมีแว่นตาแล้วก็มีดโกนนะครับ กล่องสวยมากๆเลย ตอนนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่นะครับ คลิปนี้ถ่ายเมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ แต่ก็คือย้อนกลับมาทำใหม่อีก เอ่อ ก็จะมี สายชาร์จไปด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ แกะออกมาจะเป็นเครื่องยิงเลเซอร์นะครับ รูปทรงสวยงามมากๆ สีชมพูอ่อนๆนะ สีโอรสเนาะ อันดับต่อมาคือเสียบปลั๊กนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่ระบายอากาศนะครับ เสียงเขาก็จะดังนิดนึง ไม่ว่ากันเนาะ รูปทรงสวย แล้วต่อมาคือใส่แว่น เหมือนมาเฟียไหมครับ อันนี้กันรังสีนู่นนี่นั่นนะครับ อ่า ถอดออกมาชแวบ
ส่วนปุ่มนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดนะครับ กดค้างไว้เลยครับ อ่า เปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ที่เห็นเป็นตัวเลขแบบ เก้าพันเก้าร้อย อะไรนี้ก็คือจำนวนช็อตที่เหลือนะครับ แล้วกดปุ่มเดิมนะครับ ก็คือไม่ต้องกดค้างนะ สองระดับ สามระดับ สี่ระดับ ห้าระดับนี้นะครับ มีอยู่ห้าระดับนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้นะครับ เป็นแบบกดค้างนะครับ จะเป็นแบบออโต้นะครับ ก็คือยิงแบบอัตโนมัติกดค้างเลย จะมีสามจุดขึ้นมานะครับ นั่นก็คือแบบว่าออโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการยิงแบบออโต้กัน อ่ะ ก็คือแบบเราไม่ต้องกดอะไรเลยนะครับ มันจะพอหน้าลงไปเองเขาก็จะยิงให้เอง แต่นี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือแบบยังไม่ถึงผิวก็ยิงออกมาแล้วมันก็ เข้าตาได้ง่ายๆนะครับ ต่อมาจะสอนวิธีการยิงแบบปกตินะครับ ก็กดปุ่มนั้นแหละครับ ค้างไว้นะครับ แล้วจุดสามจุดก็จะหายไปนะครับ วิธียิงก็คือกดปุ่มเดียวกันกับที่ยิงอัตโนมัติแหละครับ กดหนึ่งครั้งยิงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จำนวนช็อตก็จะลดลงนับถอยหลังไปเรื่อยๆ นี่เลยนะครับจำนวนช็อตให้มา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวยิงบนฝ่ามือให้ดู กดหนึ่งครั้ง ยิงหนึ่งช็อต ส่วนวิธีปิดนะครับ ก็กดปุ่มเปิดนั่นแหละครับ กดค้างไว้ แล้วเขาก็จะนับถอยหลังนะครับ สิบวินะครับ แล้วเขาก็จะดับอัตโนมัติเลย สอง หนึ่ง ปิดแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ